มีรอยเหมือนปิดมาไม่สนิทนะครับ นะ ตัวนี้ดอกเก่าลูกค้านะครับลูกค้าแจ้งว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองตรวจเช็คชิปนะครับ ดอกของลูกค้ามีชิปนะครับเป็นชิปเบอร์12เลข ID นะครับเดี๋ยวเราต้องเช็คดูว่าเลข ID ครับมันตรงกับ เรือนไมล์หรือเปล่านะครับ พอลูกค้าแจ้งมาว่ามันสตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองทำการโปรแกรมใหม่นะครับ ข้างในตรงนี้มันเป็นรอยแตกนะครับ ตรงนี้มีรอยแตกแล้วก็มีคราบน้ำ เพราะว่ามันปิดไม่สนิทนะครับน่าจะมีคราบน้ำเข้าไป นะเป็นรอยแตก ไฟล์ข้อมูลที่อยู่ในเม็ดนี้มันเพี้ยนนะครับ มันเลยทำให้ดอกกุญแจกับข้อมูลที่อยู่ในบอร์ด อ่านกันสื่อสารกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขไฟล์ข้อมูลในนี้นะครับให้สมบูรณ์ แต่ถ้าเม็ดมันไม่สมบูรณ์หรือเม็ดมันเสียเราก็ต้องทำการเปลี่ยนเม็ดตัวนี้นะครับ แก้ไขข้อมูล IMMO ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้คือเม็ดชิปที่เราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ไปทดลอง test พอดีมีรถลูกค้ากุญแจหายรุ่นเดียวกันพอดีเลยก็เดี๋ยวเราเอาไป test กับรถลูกค้าได้นะครับก่อนส่งกลับ นะครับมี รถลูกค้าเราจะได้ลองอันนี้ได้ก่อนส่งกลับนะครับอันนี้คือชิปที่เราเขียนแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test นะครับ ตัวนี้เม็ดชิปนะครับ เม็ดชิปมันต้องอยู่ที่คอยนะครับ เดี๋ยวลองเอาเม็ดชิปออกก่อนนะ แล้วเราบิด on
สื่อถึง
นะครับแล้วก็สตาร์ทจะเงียบนะครับ
อันนี้
เพราะว่าหาชิปไม่เจอ นี่นะครับ สตาร์ทแล้วเงียบนะครับ แล้วเรามาเช็คโค้ดนะครับ โค้ดจะขึ้นว่า IMMO ERROR นะครับเนี่ยเราจะเช็คโค้ด จะมีโค้ดแบต เนี่ยนะครับ จะเป็น IMMO ERROR นะครับ เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับ ลองเอาเม็ดชิปที่เราเขียนแล้ว เอาเม็ดชิปนะครับ ใส่ไว้ในคอยนะครับ ลองบิด on นะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเช็คโค้ดนะครับ มี ไม่มีโค้ด IMMO นะครับ ก็อันนี้ถ้าเวลาสตาร์ทแล้วเครื่องจะทำงานนะครับ ก็ถือว่าอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกที
โอเคครับ